สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูพิตาลนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดแบบฝึกหัดนะคะใบหน้าที่ 16 ค่ะลูก วันนี้นะคะในแบบฝึกหัดเนี่ยจะเป็นการทบทวนตัวเลขนะคะ โดยที่ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตัวเลขนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ตรงกับคำศัพท์ที่คุณครูให้มาในแบบฝึกหัดนะคะ ไปดูคำที่ 1 กันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองเติมด้วยตัวเองนะคะอ่ะคำที่ 1 นะคะ 11 11 E L E V E N 11 เลขอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ คือเลข 11 นั่นเองนะคะ 11 มี 1 กับ 1 ลูกเขียนเลข 11 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ เลขถัดไปนะคะ 12 12 T W E L V E 12 แปลว่า 12 ค่ะ 12 มี 1 กับ 2 เติมลงไปได้เลยค่ะ เลขถัดไปนะคะ 13 13 T H I R T E E N 13 13 ค่ะ 13 มี 1 กับ 3 เลขถัดไปนะคะ 14 14 F O U R T E E N 14 14 ค่ะ 14 มี 1 กับ 4 เติมลงไปได้เลยค่ะ และเลขสุดท้ายในแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ 15 15 F I F T E E N 15 15 ค่ะ 15 มี 1 กับ 5 เติมได้เลยค่ะ หลังจากเติมตัวเลขเสร็จแล้วนะคะ ฝึกออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะ กับผู้ปกครองแล้วก็เขียนชื่อให้ครูพิตาลด้านล่างด้วยนะลูกนะ แล้วพบกับครูพิตาลใหม่นะคะ ลูกในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ